อาหารกายมีพลังยังชีวิต อาหารจิตมีด้วยช่วยสุขสันต์ อาหารกายอาหารใจต้องคู่กัน สร้างชีวันโลกนี้มีราคา อันร่างกายใหญ่โตดังไก่หมู ขึ้นตราชูช่างขายพอมีค่า ขึ้นตราชูช่างขายพอมีค่า คนอ้วนใหญ่แต่ไร้ธรรม หมดราคา มาเถิดมา ทานเถิดท่านอาหารใจ กับข้าวเป็นอาหารทางร่างกาย แต่ธรรมะเป็นอาหารทางจิตวิญญาณนะเพราะฉะนั้น วันนี้ก่อนที่เราจะรับอาหารกายเราก็มารับอาหารทางจิตวิญญาณซะก่อนเนาะเพราะว่าคนเราประกอบไปด้วยสองส่วนคือ กายกับอะไร กายกับใจระหว่างสองอย่างนี้อันไหนสำคัญกว่าระหว่างกายกับใจ ใจสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นเราจึงมีการ พัฒนาเนาะมีการพัฒนา ร่างกายและจิตใจเนาะ หมู่บ้านเพราะ วันนี้หลวงตา ดวงดีจะเป็นมาผู้ให้อาหารใจ หลวงตานี้ถือว่าเป็นคนแก่หรือคนหนุ่ม คำว่าตานี่ก็แปลว่าถือว่าแก่แล้วใช่ไหม ดีใจไหมเป็นคนแก่
ไม่แก่หรอกท่าน
ฮะ
ทางธรรมะ
ยังฮะ โอ้ ถึงแก่ ก็แก่อย่างอะไร แก่อย่างมีคุณค่า ชราอย่างมีคุณธรรมนะมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นพวกเราเป็นคนแก่ที่มีคุณค่านะแก่อย่างมีคุณค่า ชราอย่างมีคุณธรรม ใช่ไหม ดีใจนะดีใจที่อะไร ที่เกิดมาจนแก่ไง แก่ต้องใช้เวลาใช้เวลาไหมจะเป็นคนแก่ได้นะต้องใช้เวลาไหม แก่ต้องใช้เวลา นะดีใจหนักหนาที่เกิดมา จนแก่ ใช่ไหม ดีใจหนักหนาที่เกิดมาจนแก่เพราะอะไร เพราะชีวิตของคนเราไม่แน่ นะ คน ไม่ทันแก่มีไหม คนไม่ทันแก่มีไหม มีไม่ทันแก่เลยเพราะอะไร เพราะตายก่อนไงนะโยมปราโมท <laughs> โยมปราโมทนะคนไม่ทันแก่ก็มีมากมายไม่ทันแก่เลยเพราะมันตายก่อนไง แต่เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยเป็นคนแก่ได้ดีใจดีใจ โอ้โหเราใช้เวลาเราเป็นคนแก่ได้นะต้องใช้เวลาดีใจนักหนาที่เกิดมาจนแก่ ชีวิตคนเรามันไม่แน่ นะคนไม่ทันแก่ก็มี ถมไป คนไม่ทันแก่ก็มีมากมาย เพราะงั้นดีใจ สุขภาพนี่แหละสำคัญ ดีใจที่พวกเราเนี่ยตื่นมาทำวัตรเช้า ทำวัตรเสร็จเรียบร้อยแล้วไปไหน โอ้ ไปเดิน ไปออกกำลังกาย หลายคนก็วิ่ง หลายคนก็เดิน หลวงพ่อเองก็เหมือนกัน หลวงตาเองก็เหมือนกัน กิจวัตร กิจ แต่ก่อนเนี่ยหลวงตาเดินคนเดียว เดินที่ไหน เดินขึ้นลง ขึ้นลงเมรุ รอบเมรุ อ้อมไปอ้อมมา โอ้ พอมาปั่นจักรยาน เอ้า นะ ถนนมีแต่คนเดินเต็มไปหมดเลย <laughs> ก็เลยตอนนี้ก็เลยออกมาเดินกับพวกเราด้วย ทุกเช้า หลังจากทำวัตรเสร็จก็กลับไปเข้าห้องน้ำ ทำธุระส่วนตัวอะไรเรียบร้อยแล้วก็ออกมา เห็นพวกเราเดินกันแล้วนะ เห็นพวกเราก็เดิน เดิน เมื่อเช้านี้แม่ใหญ่ก็เดินนะ แม่ใหญ่เวียนก็เดินนะ แม่ใหญ่อะไรนะ แม่ใหญ่ <coughs> นะ แม่ใหญ่อะไรนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลืมชื่อ ฮะ แม่ใหญ่สุรัตน์เนาะ แม่ใหญ่สุรัตน์เดินไม่ได้นะ ยืนได้ ทำอะไร แม่ใหญ่ก็ออกกำลังกาย กวาด กวาด กวาดนะ เพราะงั้นแก่ก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้เรามีคุณค่า แก่มีคุณค่า ชราอย่างมีคุณธรรม หาเห็นพวกเราได้ออกมา สุขภาพนี้แหละสำคัญ สุขภาพนี่แหละสำคัญ เงินทองคนนั้นหากันมากมาย เงินทองเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนหากันมากมาย แต่พวกเราไม่ไปแย่งเงินเขาใช่ไหม ไม่ไปแย่งเงินนะ เงินทองนั่นแหละ <coughs> เงินทองคนแย่งกันมากมายนะ เงินทองคืออะไร เงินคืออะไร เงินคืออะไร
เงินคือของ
เงินคือกระดาษ ใช่เปล่า เงินคือกระดาษ ตายไปได้ไปไหม ฮะ ตายไปได้ไปไหม ตายไปก็ไม่ได้ใช้สักบาท มีแต่อะไรที่จะเป็นสมบัติแท้ของเรา
วิญญาณ
สิ่งที่จะเป็นสมบัติแท้คือความดีและความชั่ว ความดีความชั่วก็เป็นสมบัติทั้งสองเลยนะ ความดีก็เป็นสมบัติของเราที่จะติดตัวเราไป ความชั่วก็เป็นสมบัติติดตัวเราไป ความดีเป็นสมบัติแท้แต่ประเสริฐ ความชั่วเป็นสมบัติแท้เหมือนกันที่ติดตัวเราไปก็เป็นไม่ประเสริฐ เป็นทรัพย์ที่ไม่ประเสริฐ เพราะฉะนั้นเราพึงสั่งสมอริยทรัพย์ คือทรัพย์อันประเสริฐ เป็นทรัพย์แท้ที่จะติดตัวเราไป เงินทองตายไปไม่ได้ใช้สักบาทนะ มีแต่บุญกับบาปที่จะติดตัวเราไปนะ เพราะงั้นพวกเราก็มาสร้างทั้งบุญทั้งกุศลทั้งอะไรต่างๆนะ เพราะงั้นเราทุกคนออกกำลังกายนะ มานำด้วยพ่อใหญ่หนา พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ช่วยนะ พ่อใหญ่อะไรล่ะ ประโมทนะ พ่อใหญ่อะไรนะ พ่อใหญ่ไสว โอ้โห เดินกันปกไขว่เลยนะ เดินกันตามกันไป วิ่งกันไป แม้แต่แม่ใหญ่นั่นแหละ แม่ใหญ่อะไร แม่ใหญ่เสวียนนะ โอ้โห แต่ก่อนเดินไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้ออกเดินได้ทุกเช้าเลยนะ เพราะงั้นเราเป็นคนที่มีคุณแก่ คนแก่อย่างมีคุณค่า คนชราอย่างมีคุณธรรม เพราะฉะนั้นศีรษะอโศกเรา เราทำนะ ทำกรรมทั้งสามอย่าง คืออะไร กิจวัตร กิจกรรม กิจการ กิจวัตรเราก็มาลุกมาทำวัตรสวดมนต์นะ ไหว้พระสวดมนต์ทุกวันทุกวัน เว้นวันไหน เว้นวันพุธวันเดียว เห็นไหม ที่อื่นยังไม่มีทุกวันนะ แต่พวกเรานี่มีเว้นวันพุธวันเดียวนะ เพราะงั้นกิจกรรมของเราก็มีนะ กิจวัตร กิจวัตรก็คือมาไหว้พระสวดมนต์ มาฟังเทศน์ฟังธรรมก่อนอาหาร ก่อนที่จะทานอาหารก็มาทานรับอาหารทางจิตวิญญาณก่อน เห็นไหม ตอนนี้อาหารทางจิตวิญญาณ ทีนี้ <coughs> อาหารทางจิตวิญญาณ มารับฟัง มาอะไร มาทานอาหารใจ อาหารใจเสร็จแล้วก็ นี่เรียกว่ากิจวัตร กิจวัตร กิจกรรม กิจกรรมก็คืออะไร กิจกรรมก็มีกิจกรรมที่เราต้องมาทำร่วมกัน เช่นมีการมีงาน มีกิจกรรม อย่างเมื่อวาน วันก่อนเนี่ย วันที่ 13 นี่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เรามาร่วมกัน วันอะไรที่วันที่ 13 ในวันไหน วันอะไร เป็นวันวาเลนไทน์ <laughs> วาเลนไทน์วันแห่งความรัก แต่พวกเรามาร่วมกันในวันวาเลนไทน์ ด้วยการมาทำอะไร มากิจกรรมที่เรามาร่วมกัน เฮ้ย เมื่อวานนี้วันที่ 14 แต่วันที่ 13 ของเราคือวันเรามาร่วมกิจกรรมของเรา กิจกรรมของเรา นั่นคือประกาศเป็นหมู่บ้านอะไร เป็นหมู่บ้านสีขาว หมู่บ้านสีขาว เพราะงั้นกว่าจะมาเป็นหมู่บ้านสีขาว จริงๆ แล้วหมู่บ้านของเราเป็นสีขาวทุกที่ ไม่ว่าศีรษะอโศกนะ ปฐมอโศก สันติอโศก ราชธานีอโศก พวกเราเป็นสังคม เป็นหมู่บ้านสีขาว เป็นหมู่บ้านสีขาว สีขาวคืออะไร สีขาวคือปราศจากอะไร ปราศจากอบายมุข บ้านเราไม่ต้องประกาศ ที่อื่นเขาทำเพียงแค่พิธีไปรับเท่านั้น เช่นประกาศอะไร หมู่บ้านศีลห้า มีศีลห้ากันจริงหรือเปล่า แต่หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านศีลห้าโดยที่ไม่ต้องเอาป้ายไม่ต้องอะไรนะเพราะงั้นเรามาทำกันเรามาทำเรื่องของอะไรก่อน นะเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของจิตใจนี่แหละเราฝึกฝนอบรมมาเรามีศาสนาเรามีศาสนา เรามีพุทธศาสนาเนี่ยมาเป็นเครื่องพัฒนาจิตวิญญาณเราเริ่มต้นตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่เกิดชุมชนเกิดหมู่บ้านเกิดอะไรต่างๆเราเริ่มต้นจากการพัฒนาจิตใจของเราก่อนนะเพราะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวมโนปุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายานะเพราะงั้นเราพัฒนาจิตใจก่อน ก็เลยวันนี้ก็เลยแต่งบทเป็นบทกวีว่าศีรษะศีรษะอโศกนะฟังกันดีนะศีรษะศีรษะอโศกได้รับโชคเป็นหมู่บ้านอันสีขาวโอ้โหโชคดีไหมที่จริงเราเป็นหมู่บ้านสีขาวมาตั้งนานแต่ไม่มีใครรู้เท่านั้นเองไม่มีใครรู้ไม่มีใครประกาศไม่มีใครบอกแต่ ช่วงนี้ที่เราได้รับก็คือได้รับจาก ตำรวจนะไม่ใช่จะเกิดได้ง่ายๆนะแต่เขาที่รับรองง่ายคือจะต้องมีตำรวจมาอยู่กับเราตอนนี้ วันนี้ มีนายตำรวจอีกคนหนึ่งนะที่มาอยู่กับเรานะที่มาอยู่กับเราวันนี้ก็ชื่อว่า สิบตำรวจเอกร้อยตำรวจ <laughs> ขออภัย <laughs> ร้อยตำรวจเอก <laughs> ร้อยตำรวจเอก พิชานัทแก่นแก้ว เนี่ยที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้เป็นรองสารวัตร อะไรนะ สารวัตรธุรการนะสพอ.กันทรลักษ์ของเรานี่แหละนะชุดปฏิบัติการ ชุมชนยั่งยืนนะคือกว่าจะมาเป็นหมู่บ้านอย่างนี้ต้อง ตำรวจต้องมาอะไรต้องมาคัดกรองเรียกว่ากรองแบบ100%เขามีขั้นตอนอย่างนี้ฮะเนี่ยขั้นตอนการทำไม่ใช่ว่าประกาศเฉยๆเป็นพิธีกรรมไม่ใช่มีขั้นมีตอนมีขั้นตอนติดอยู่ป้ายตรงนั้นนะขั้นตอนหลายอย่าง เขาต้องมาอยู่มากินนะเรียกว่ามาค้างแรมกับเราด้วยแล้วก็มีการตรวจฉี่นะตรวจปัสสาวะนะเพราะฉะนั้นเราก็จึงได้รับเป็นหมู่บ้านสีขาวเป็นโชคดีศีรษะอโศกศีรษะอโศก นะได้รับโชคเป็นหมู่บ้านอันสีขาว ตอกระแชง แห่งนี้มีเรื่องราวเป็นหมู่บ้านสีขาว 1,000,000%นะ 1,000,000%นะ วันนั้น พิธีกร ที่ประกาศว่า ผมรับรองว่าเป็นหมู่บ้านสีขาว 1,000,000%ไม่ใช่แค่ 100% นะ เพราะฉะนั้นเพราะเขามาสัมผัสมาอยู่กับเรามากินกับเรามาอะไรกับเรามากินมานอนอยู่เนี่ย สองนายนะที่มาตอนนี้เปลี่ยนกันเปลี่ยนแล้วใช่ไหมเปลี่ยนกันมาใช่ไหม
ที่เพิ่นบ้านอยู่ปางกูครับ
เออ
เมื่อวานไปเอาเสื้อผ้ากลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่กระเป๋ามา
เออ
บ้านอยู่ไกลครับ
เออ
มาวันนี้แหละครับ
เพราะฉะนั้นเราเป็นหมู่บ้านถ้าเขามาอยู่มากินมานอนอยู่กับเรานี่แหละนะ เป็นเรื่องราวเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่100%นะเพราะว่าโอ้ แล้วก็รองผู้กำ รองผู้กำกับที่มาเปิดงานวันนั้นท่านบอกท่านเห็นอะไรท่านบอกว่า เห็นเด็กๆเห็นทรงผมเห็นการแต่งหน้าแต่งตัวและก็ดูตา ตำรวจแต่ต้องดูละดูตาก็รู้เลยดูตาและรู้ใจใช่ไหม <laughs> บอกดูตา เห็นแล้วว่า ปลอด ไร้สารพิษสารเคมีนี่แหละเพราะงั้นเราปลอดทั้งยาบ้าปลอดทั้งสารพิษสารเคมีใช่ไหมสารพิษสารเคมีอาหารของเราก็เป็นอาหารที่ไร้สารพิษสารเคมีเราปลูกอยู่ปลูกกินกันจริงๆนะเริ่มต้นจากดร.ขวัญดินที่ อธิบายให้ฟังหรือว่ามารายงานให้ฟังว่าเริ่มต้นจาก ไม่มีอะไรที่นี่ศรีอโศกเนี่ยเริ่มต้นจากไม่มีอะไรจากแต่ก่อนนั้นต้องอาศัยก้นข้าวก้นบาตรพระ พระต้องไปบิณฑบาตในบ้านหมู่บ้านกระแซงนี่นะ ได้กล้วยได้อะไรมาก็ต้องตัดเป็น2ท่อน3ท่อนเพื่ออะไรเพื่อจะได้เจือจานกันแบ่งปันกันกินใช่ไหม จากนั้นก็เรามาเริ่มการพัฒนาโดยการปลูกอยู่ปลูกกินทำอยู่ทำกินนะอะไรอีกมีอะไรลงเห็ดลงอะไรต่างๆเด็กๆต้องเอาเห็ดไปขายนี่เห็นไหมสมัยก่อนเรามีตอนนี้เรามีอะไรมี บวรเนาะบวร รู้ไหมว่าบวรมันย่อมาจากอะไร นะ มีบวรคือมีบ้าน แล้วก็มีวัดแล้วก็มีโรงเรียนใช่ไหม วัดโรงเรียนเพราะงั้นเราจึงเป็นบวรบวรคือบ้านวัดโรงเรียน นะบ้านของเราก็เป็นหมู่บ้านมีถือศีลห้าใช่ไหมหมู่บ้านถือศีลห้าลดละอบายมุขเขาเราไม่มีอบายมุขนี่ไงอบายมุขคืออะไรมีเหล้าแค่เหล้าบุหรี่เราก็ไม่มีแล้วเพราะงั้นจึงเป็นสีขาวล้านเปอร์เซ็นต์ ทั่วไปก็ยังไม่มียาบ้าแต่เขายังมีสูบยาใช่ไหมยังมีบุหรี่ยังมีเหล้าอยู่ใช่ไหมยังมีเหล้าอยู่อย่างเงี้ยแม้ประกาศเป็นหมู่บ้านอะไรหมู่บ้านศีลห้าแต่ก็ไม่ใช่ศีลห้าจริงๆยังมีเหล้ามีบุหรี่อยู่นะ ยังมีเหล้ายังมีบุหรี่แต่บ้านเราชุมชนของเราเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีเหล้าไม่มีบุหรี่ไม่มีการพนันนะแม้แต่อะไร แม้แต่อะไร ที่เขาขายอะไรแล้วอะไรเงิน เอาไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นหมู่บ้านของเราจึงเป็นหมู่บ้านสีขาวด้วยอะไร ด้วยการเริ่มต้นจากการพัฒนาคนพัฒนาจิตใจเริ่มพัฒนาตั้งแต่เนี่ยเริ่มก่อนเริ่มด้วยการพัฒนาแล้วนะ ด้วยการพัฒนานะเอา ศีรษะอโศกได้รับโชคเป็นหมู่บ้านอันสีขาวตอกระแชงแห่งนี้มีเรื่องราวเป็นหมู่บ้านสีขาว 1,000,000% 1,000,000% ด้วยอะไรด้วยการพัฒนาที่ใจก่อน และพัฒนาที่จิตใจเรื่องของจิตใจเรื่องของจิตวิญญาณ ด้วยการพัฒนาที่ใจก่อน นำคำสอนพุทธศาสตร์ปรารถนาเอาคำสอนของพุทธศาสตร์พุทธศาสนา เริ่มด้วยศีลนะเริ่มด้วยศีลนะเริ่มด้วยศีล นะ สมาธิ ภาวนา นะปรัชญาการศึกษาการศีลอะไรนะศีลเด่นเป็นงานฌานวิชา ศีลเด่นเป็นงานฌานวิชา อันนี้ก็หลวงพ่อหลวงตาบอกว่าด้วยการพัฒนาที่ใจก่อนนำคำสอนพุทธศาสตร์ ปรารถนา เริ่มด้วยศีลสมาธิและปัญญาศีลเด่นเป็นงาน ฌานวิชาเริ่มด้วยศีลสมาธิภาวนาแต่ภาวนาของเรา ทำยังไงภาวนาของเรา ไม่ได้นั่งหลับตา ภาวนาแปลว่าอะไร ทั่วไปบอกภาวนาก็ต้องไม่นั่งหลับตา จริงคำว่าภาวนาแปลว่าการพัฒนา ภาวนาแปลว่าการพัฒนา พัฒนาอะไร พัฒนากรรม พัฒนากรรม กรรมคืออะไร กรรมคือการกระทำ พัฒนาการกระทำของเรานี่แหละกรรมสามพัฒนากรรมสามของเรากรรมสามมีอะไรบ้าง กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม เพราะงั้นเราเริ่มพัฒนากรรมของเราแต่ละคนแต่ละคนมาอยู่ที่นี่แต่ละคนแต่ละมาพัฒนากรรมตรงนี้แหละนะบางคนอยู่ข้างนอกนะอยู่เนี่ยเคยเดือเคยสูบเคยเสพเรามาอยู่ที่นี่ปุ๊บเราก็มาลดละพัฒนานี่แหละภาวนาแปลว่าการทำให้เจริญขึ้นให้สูงขึ้น เพราะฉะนั้นคำว่าภาวนาไม่ต้องไปนั่งหลับตาเรามาพัฒนากรรมของเราเนี่ยให้สูงขึ้นให้เจริญขึ้น พัฒนาขึ้นนะ เริ่มด้วยการพัฒนาที่ใจก่อนนำคำสอนพุทธศาสตร์ปรารถนาเริ่มด้วยศีลสมาธิภาวนา จึงเกิดผ้าเป็นสีขาวอันงดงามนะหมู่บ้านของเราเป็นมีเสียเป็นสีขาวงดงามแล้วนะ <coughs> บอกแล้วเมื่อกี้ว่าจริงๆแล้วเราเห็นสีขาวมานานแล้วแต่ว่าทางการไม่ได้ประกาศเท่านั้นตอนนี้รู้หมดแล้วนะโอ้ตอนนี้สื่อออกไปทั่วเลยนะ ดูกันหรือยังสื่อทั่วเลยสื่อหลายสื่อที่ออกไปนะ ทางหนังสือพิมพ์หนังสืออะไรต่างๆเขาออกไปแล้วเดี๋ยวส่งให้ เราดูนะพวกเราไม่ได้ดูกันเนาะดูหรือยังนะเพราะงั้นเป็นหมู่บ้านสีขาวอันงดงามนะ <coughs> เพราะฉะนั้น <coughs> เราต้องงามทั้งนอกทั้งในด้วยนะ พัฒนาทั้งนอกทั้งในทั้งจิตทั้งกาย กายของเราก็พัฒนา พัฒนากายของเราเนี่ยนะหมู่บ้านของเราก็เป็นหมู่บ้านที่พัฒนาดูสะอาดสะอ้านสะอาดไหมโอ้สะอาดสะอ้านนี่แหละสะอาดทั้งนอกสะอาดทั้งในสะอาดทั้งนอกเนี่ยแต่ไม่สำคัญนะสะอาดนอกเรามีกิจกรรมทั้งทุกครั้งนะสะอาดสะอ้านปัดกวาดเช็ดถูบ้านหอห้องเรือนชานแต่ละที่แต่ละที่นะเราก็มาพัฒนานะพัฒนานะ พัฒนา เมื่อไม่ได้พัฒนาด้านจิตใจ จะพัฒนาด้านใดก็ไร้ผล การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ไหน การพัฒนาต้องเริ่มที่ใจคน เริ่มที่ใจแต่ละคนแต่ละคนพัฒนาเริ่มใจคนจึงได้ผลพัฒนาที่ถาวรเนี่ยนะเราเริ่มจากจิตวิญญาณแต่ละคนแต่ละคนจึงตอนนี้จึงถาวรจากกี่ปีนะ อาเพิ่มรายงานวันนั้นดร.ขนดินรายงานว่าเริ่มกี่ปีแล้ว จำไม่ได้แล้ว40 กว่าปีเนาะ40 กว่าปีนะ คือ ตอนนั้นก็มีนี่แหละ ผู้ใหญ่บ้านคนแรกนะผู้ใหญ่คนที่คิดก่อตั้งก็คือดร.ขนดินแหละเป็นหมู่บ้านนะเป็นหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านคนแรกก็คือดร.ขนดินนะต่อมา อะไรครูอ้อยนะครูอ้อยก็สองสมัยจากอาอ้อยแล้วก็มา ดร.สุนะตอนนั้นดร.สุเป็นดร.ใหม่ๆเนาะใช่ป่ะ
อาแก่นแก่นก่อน
แกนแกนไอ้แกนที่หลัง
แก่นแก่นก่อน
แกนก่อนใช่ไหม <laughs> แกนแกนก่อนนะแกนแกนก็ แกนแกนก่อนแกนแกนก่อนดร.สุเนาะ พอแกนแกนแล้วก็ดร.สุดร.สุก็ ผู้ใหญ่ อุดรนะ
หลวงพ่อเขาเป็นดรสูก่อนแก่นแก่น
ฮะ เไม่เป็นไรหรอกอะไรก็ได้ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนมาถึงสมัยนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นใคร กี้นะชื่อเล่นว่ากี้ชื่อจริงว่า อาอุดรก่อนนะอาอุดรก่อนแล้วก็มาถึง กี้ นะจริงๆชื่อเห็นทุกข์นะเราเรียกกันว่ากี้นะผู้ใหญ่กี้ผู้ใหญ่กี้นะ แล้วเนี่ยแหละหลวงตาก็ประทับใจพัฒนาชุมชนของเราเรามีความสามัคคีมีอะไรมีการมีงานอะไรแล้วก็ช่วยกันนะอย่างงานที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราร่วมกันทำ หลวงตาเห็นนะ ในศาลาเนี่ย วันก่อนมันอิเละเคคานะพอถือว่าอีก2 วัน จะมีพิธีมอบรายการปรากฏว่า มาดูศาลาเกลี้ยงหมดเลยนะโต๊ะตัง หมดโอ้ก็เลยไม่ได้ขึ้นมานั่งศาลาเลยนะก็เลยประกาศว่าวันนี้ไม่ต้องมาฟังเทศน์ฟังธรรมขึ้นศาลาไม่ต้องขึ้นศาลาเพราะว่า ออกหมดเลยพอเสร็จงานปั๊บ ค่ำคืนนั้นมาดู เหมือนเดิมนะมีของมีโต๊ะมีตังมาวางเหมือนเดิมนะนำโดยผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านหลวงพ่อเลยบอกว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทำทุกอย่างเลยงานศพผู้ใหญ่บ้านก็จัดการ <laughs> งานศพนะงานศพผู้ใหญ่บ้านก็ต้องไปยกกระถางไปหาหลวงพ่อขอกระถางนะต้นไม้นะเอาไปทำอะไรไปแต่งศพนะยกกระถางยกต้นไม้ยกอะไรมาก็แต่งศพแต่งนั้นนะเป็นพิธีเป็นอะไร เป็นสัปเหร่อ <laughs> เป็นสัปเหร่อเก็บอะไรนะเก็บกระดูกวันนั้นเราเอาวันเก็บกระดูกของ อะไรนะของใหญ่สมหมายเนาะเก็บกระดูกหลวงพ่อเดินไปว่าจะไปช่วยเก็บกระดูกก็จะไปช่วยแล้วพอเห็นผู้ใหญ่บ้านแล้วบอกเอาผู้ใหญ่บ้านจัดการเลย <laughs> เก็บกระดูกนะผู้ใหญ่บ้านพวกเรา ทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ทำได้หมดเลย ที่อยู่ที่นี่แต่ละคนเป็นครูนะครูของเราเหมือนกันวันก่อนนะแค่งาน2 วันพวกเราช่วยกันเตรียมช่วยกันจัดช่วยกันเสร็จเรียบร้อยภายใน2 วันนะทุกที่สะอาดเรียบร้อยนะ ครูก็พาเด็กๆช่วยกันทำจัดตรงนั้นแต่งตรงนี้ พอเสร็จงานปั๊บเรียบร้อยไม่มีขยะไม่มีอะไรเรียบร้อยเก้าอี้ก็ ขนกลับไปหมดเลยนะ ทั้งเก้าอี้ดำทั้งเก้าอี้เนี่ยกลับไปเรียบร้อยเก็บเรียบร้อยเลยคืนในวันนั้นเลย เย็นนั้นเลย เสร็จแล้วไปถึงมากินข้าว ท่านเกลล่าเป็นห่วงนะท่านเกลล่าเป็นห่วงผู้ใหญ่บ้านท่านว่าไงรู้ป่ะ นะ พักให้ได้นะหลับนอนก่อน3 ทุ่มจะไปดึกกว่านั้นนอน3 ทุ่มให้กลับไปนอนจะได้พักนะนอนได้เต็มที่เพราะงานก็ถือว่าหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านสีขาวแล้วก็ด้วยความ สมัครสมานสามัคคีให้ความร่วมไม้ร่วมมือทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนเฒ่าคนแก่ก็ช่วยกันนะคนละไม้คนละมือเท่าที่ทำได้นะเขาทำตรงไหนเพราะงั้นต้องขอขอบคุณอะไรขอบคุณพวกเราที่ช่วยกันขอบคุณทั้งเด็กเนี่ยเด็กโอ้โหนะแล้วก็วันที่นั่งนั่นนะหลวงพ่อก็เห็นว่าโอ้พวกเราก็นั่งกันสงบจริงๆนะ สงบ พิธีกร จำชื่อไม่ได้ละอะไรนะ ร้อยตำรวจโท มีชัยเนาะ มีกี้กับ ร้อยตำรวจโทมีชัยท่านเป็นพิธีกรท่านบอกว่าตัวนี้ทุกคนสงบอยู่นะอย่ากระตุกกระดิกอย่าหันหลัง อย่าแม้แต่เอียงศีรษะก็ไม่ได้นะ พวกเราก็นั่งนิ่ง กันอยู่หลายคนไม่กล้าออกมานะสรุปงานเมื่อคืนนี้สรุปงานกันเมื่อคืนนี้บอกว่าโอ้ ต้อนรับแขกไม่ได้ต้อนรับเพราะว่ามันนั่งในนี้หมดเลย <laughs> อะไรอาหารที่เสิร์ฟนะที่เตรียมไว้ไม่ได้เสิร์ฟเลยเพราะ ว่ามานั่งอยู่ในนี้จะออกไปก็ไม่ได้นะ ที่จริงมีอยู่นะมีเสิร์ฟอยู่นะพวกเด็กคนงานก็มาเสิร์ฟอยู่เนี่ยที่นั่งนี่ก็มีเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรแต่ว่าที่เตรียมไว้อะไม่ได้ออกมาเสิร์ฟเพราะเรานั่งอยู่ข้างในงั้นขอบคุณทุกคนที่ช่วยงานอันนี้จนสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี เพราะงั้น สรุปแล้วก็พวกเราก็คือ บ้านของเราเป็นหมู่บ้านสีขาวทั้งนอกทั้งในเป็นหมู่บ้านสีขาวที่ ไม่ใช่ศีรษะอโศกที่เดียว ของเราชาวอโศกทุกที่ที่เราเป็นหมู่บ้านสีขาวมีอะไรไหมมีมามีปฐมอโศกสันติอโศกและอะไรอีก ราธานีอโศก นะ แล้วก็ลานาอโศกไหนอีกทะเลธรรมนะดอยรายปลายฟ้า <laughs> ดอยรายปลายฟ้าก็มีนะเป็นหมู่บ้านที่ไร้สารพิษอาหารไร้สารพิษ เราทำอาหารที่ไม่ต้องใช้สารเคมี ปลูกอยู่ปลูกกินแล้วก็อะไรเป็นหมู่บ้านที่ <coughs> ไม่มีอบายมุขอย่างที่ว่านะเพราะฉะนั้นเป็นหมู่บ้านสีขาวจริงๆแต่ดีละที่ทางการเขาประกาศให้เราเป็นหมู่บ้านสีขาวได้ อะไรได้เผยแพร่ให้สังคมได้รับรู้ละว่ามีจริงๆตอนแรกเขาไม่เชื่อมันจะมีหรือ มันจะมีหรือเนี่ยสุดท้ายก็มาพิสูจน์กันดูกันมาตรวจสอบ 100% อะไรต่างๆเนี่ยมีขั้นตอนเนี่ยที่บอกนะขั้นตอนเขามีขั้นตอนที่จะมารู้ว่าเป็นหมู่บ้านสีขาวจริงๆหรือเปล่าเพราะการพิสูจน์แล้วก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านสีขาว 1,000,000% จริงๆนะแล้วก็ความสะอาดเพราะงั้นก็อยากจะฝากให้พวกเราเนาะสะอาดความสะอาดรักษาไว้นะอย่าให้มันเกิดกับเลิกหลังอีกนะสะอาดคืออะไรสะอาดนอกสะอาดในใจสงบ สะอาดครบรบกิเลสเหตุเศร้าหมองสำคัญที่สุดคือสะอาดที่เรารบกิเลส แต่ละคนแต่ละคนก็ยังมีกิเลสอยู่พวกเราไม่หมดกิเลสหรอกแต่เราก็ยังสู้กับกิเลสไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ รบกับกิเลสกิเลสของแต่ละคนแต่ละคนมีมากมีน้อยขนาดไหนอันนั้นก็ว่ากันไปนะ สะอาดรบสะอาดครบรบกิเลสเหตุเศร้าหมองสะอาดกายสะอาด <coughs> สะอาดกวาดเช็ดถูทั้งหอห้องสะอาดต้องช่วยกันขยันทำนะเพราะงั้นช่วยกันขยันทำ บ้านใครบ้านมันให้เข้ามาแล้วอะไรเรียกว่าอะไร หน้าบ้านน่าชม ในบ้านน่าอยู่ หลังบ้านก็ให้น่าดูมีอยู่มีกินนะเพราะงั้นขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาไว้ แล้วก็หมู่บ้านของเราจะเป็นหมู่บ้านสีขาวทั้งนอกและทั้งในเจริญธรรมสำนึกดีทุกคน